สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับรายการนักเต้น
สวัสดีค่ะ นักเต้น reaction
reaction สวัสดีครับคุณบอสครับ
สวัสดีครับเจษครับผม
สวัสดีครับโน่ครับ
สวัสดีค่ะ เอิร์ธค่ะ
สวัสดีค่ะนัทค่ะ
ค่ะ ทุกคลิปนะคะ เราจะมีคอมเมนต์หนึ่งปักหมุดไว้นะคะ ใครอยากแนะนำให้พวกเรา reaction วงไหนเนี่ย สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคอมเมนต์ที่เราปักหมุดไว้ได้เลยนะคะ
ครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับนี่เอ๊ะวันนี้พี่เอิญพี่เอิญอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย
อ่านว่าอะไรคะ
Got the Beat อะไร Step Back Stage Video
โหอ่านซะเต็มเลย
วันนี้เราจะมาดูวงผู้หญิงกันค่ะ
ฮะ
ว้าว
อ่าเป็น
เอาจี โอ ที เอากูอ่านเมื่อกี้กูอ่านเป็น God นึกว่า God Seven
ก็ก็ GOT เหมือนกันแต่ไม่มีเซเว่นอ่าจี
เออ
โอ ที มันย่อมาจาก Girl on Top
อ๋อ
เฮ้ย แซ่บ
ก็คือ
เฮ้ยวงผู้หญิงเหรอ
เกิร์ลออนท็อป
เป็นวงที่ feel เหมือน unit เหรอ ก็คือ
มันมันคล้ายๆอ่า
ใครเหมือน SuperM จำ SuperM ได้ไหม
อืม
อ่าอ่า
คะ ที่มีเอาแต่ละวงมาอันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิง
เอสเอ็มอ่ะ
โอ้
อืม
อันนี้ก็คือจะมี Girls' Gen มีโบอา
โอ้
โบอา Girls' Gen aespa แล้วก็ Red Velvet
อ
หุย
อ่า
ืม
ซูเปอร์สตาร์หมดเลย
ใน
ซุปเปอร์สตาร์โอ้โห
ใช่
คือแบบรวม
เอาซะไทย
เขาเป็นซูเปอร์สตาร์อยู่แล้ว
รวมเขาเรียกเออเขาเรียกแบบรวมรวมอ่ะ
อ่าใช่
รวม top
แต่อ่าธรรมดาปกติชอบโบอาอยู่แล้ว
อืมโบอาออน
นี่ใช่
เคยเคยเคยให้แบบว่าทำเพลงอ่าแข่งโคบโบอาแล้วชนะมา
นี่
อ่า
หลายงานเนี่ยเออ
อ๋อ
โอลิวัน
เมื่อก่อน เออ
Only One โอ้โหเพลงที่ติดตามติดตรึงในหัวใจ
ใช่
ติดใจ
วงที่พูดมาก็คือทั้งหมดอยู่ใน เอส เอ็ม
โอ้
นั่นแหละก็เลยมา
ทั้งหมดเลย
ชื่อเพลง Step Back
อืม
มา
โอ้
อุ้ยอลังการมาก
อันนี้ Special Stage
โอ้โหลายมือโคตรเป๊ะคุณพระ
You must step back.
สวยมาก
감히 누구라고 날 지켜. 이쯤에서 물러나고 있다는 게
นี่ มือได้ไหม
โอ
좋을까?
โบอาโบ
้
아님 어디 한번 겨울나와 보던가.
อา
ไม่แก่เลยอ่ะผู้หญิงอะไรอ่ะ
했었니 소꿉장난처럼 어릴 때
อะไรอันนี้เรดเวลเวทปะ
โอ้
ใช่
길이 좀 길이 좀 길이 좀
โอ
นายอน้นายอน
เอ้ย
수십 잡초 그리 그리 재밌니 내 남잔 지금은 나도
วู
นี่เวนดี้
้โอ้โห fierce มาก
เสียงสูงนี่ต้องยกให้เขาเลย
จริง
ชุดแปลกมากโอ้หลุยโอ้โห
เอ อ นี่
โอ้ภาพกล้องดีมาก
เออชอบความมุมกล้อง
ให้เราแบบโยกตามเลยอ่ะโอ้โอ้โหโอ้ลายโคตรแบบ คนนี้ใครนะ
เนี่ย
อันนี้เกิร์ลเจนค่ะฮโยยอนฮโยยอน
อ๋อ โอ้โหภาพ
Are you looking for fun?
โอ้
เฮ้ยสวย
โอ้โห
ชอบความลิงก์กันมาก
โอ้โห โอ้โห แต่ละคนโอ้
สวยมาก
จริง เฮ้ยเอสป้าเอสป้า
โอ้โห
เออ
โอ้โห
โอ้
โคตรบีดอ่ะ
อู้
โอ้โห โหชอบครับ โอ้โห โอ้โห ดอกอารมณ์ได้ดีมาก
เอ้ย ชอบความมุมกล้องด้วยเนาะเอ้ย
เนาะ
มีความแจ็คเบา
โอ้
อุ้ยเก็บบีด
ๆอืมเออว่ะ
โอ้ทุกบีดอ่ะ โอ้โห โอ้โห
남자들 다 똑같아. 내가 뜨면 시선 집중. 여기저기 플래시 터져. 찍어라 찍어라 찍어라.
เอ้ย
โอ้โห โอ้โห
โอ้ เย็นเยือก
Bring it on.
โอ้โห
เอ้ย
โอ้
โอ้
โหพลังสุดล้ำ
โอ้ อุ้ยมุมกล้องดีมาก
ชอบชุดทุกชุดเลย
โอ้โห
เนาะ สวยมากอะ
ใช่ อุ้ย
โอ้โห บีด
เวฟเวฟ
เอาเวฟใช่ปะ
ที่เอ็นนะใช่ปะ
เออ
ดูไม่น่าเบื่อขนาดท่อนซ้ำอ่ะ โอ้ โอ้โห วู้
แล้วท่าติดตาด้วยนะแบบจำได้
โอ
เอ๊ะจบท่าเดิมเหร้อ
จบเหมือนตอนเริ่มปะ
เออเลิศเลิศอ่ะ
เอสเอ็ม
โอ้คุณพระ
Step back step back จำได้แต่ข้างไหน
เอ อ
โอ้โห
กันไม่รู้
ชอบตั้งแต่ท่าเริ่มต้นอ่ะ คือแบบว่าแค่ยืนอ่ะ
อืม
คือบอกได้เลยว่าแค่ฝ่ามืออ่ะทำให้ตรงเนี่ยคือโคตรยากเลยนะ
ลายลายมืออะ
เฟกมือนี่คือแบบว่ามันทรมานมากนะ
ใช่
เฮ้ยผู้หญิงทำง่ายกว่าผู้ชายไหม ให้ตรงอ่ะไหนนั่นนั่นทำดิ
โอ้โหดูมือพี่เอิญ
โอ้โห
แล้วแต่หนูหนูเคยเรียนรำไง
มืออ่อนจังอ่ะ
เตรงเตรง
เออดูดูโน่โน่กับครู
เตรง
ผมพยายามแล้วครู
<laughs> พยายาม
ต้อง next level แล้ว
กดลงไป เลย
ผมพยายามสุดแล้ว
คุณอย่าเอียงศอกดิครู
ไม่ของเขาศอกตรงอ่ะแต่เขาลงได้สุดอ่ะ
ผมกดอย่างนี้
โอ้โหคุณพระ คือสุดตอนแรกตอนแรกคิดว่าเป็นเป็นวงผู้ชายแต่พอเอิญบอกเฮ้ย
แล้วหนู อ๋อก็ดู
คุณวอสลองอ่าน พอตอนแรกนึกว่า
ก็
ก็อดเซเว่น แต่พอบอกเพลงผู้หญิงอะตกใจช็อก
ก็
ใช่
แล้วพอเห็นศิลปินเต้นคือแบบ คุณพระ โหดล้ำล้ำ
ใช่ชอบรู้สึกภาพสวย
อืม
อืม
แล้วเขาก็สวย
สวยมาก
ใช่หน้าแต่ละคนแบบมีเอกลักษณ์ของตัวเองอะชอบอะกลิ่นอายแบบ
เนาะ เสียงโหยิ่งเสียงร้อง
กี่คนนะทั้งหมดอะ
ยอด เจ็ดคนค่ะ
เจ็ดคนคือทุกคนเด่นหมดอะ
ใช่
โอ้โห
ใช่เจ็ดคน
แล้วชุดนี้คือแบบว่าโอ้โหเต็มเต็ม
สวยทุกคนอะ
อลังการ
ใช
จริงแบบ
มาก
่ยิ่งใหญ่
ชอบ
แล้ว part part ที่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 พยายามมอง มันต้องมีดิวะมันต้องมีวะที่โบอาออกมาแบบ
อ๋อสุดท้ายก็มี
โอ้ยออกมาจริงๆโอ้โห
อุ้ยแต่ beat ไอท่อนนั้นอะ beat แบบ
โหด
เยอะมาก
ใช่
ใช่ใช่
บี
ใช่
จิกจิกอะ
ละเอียด
แล้วหนูหนูเคยอ่านเจออะเขาบอกว่าแบบเป็นเป็นเหมือน
แบบ
trick เล็กๆไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเคยมีคนมาพูดแบบเขาจะปิดหน้าไว้ใช่ปะตั้งแต่เริ่มแล้วค่อยเปิดหน้าทีละคนตอนท่อนร้องอะถึงท่อนร้องตัวเองแล้วค่อยเปิดหน้า
เออ
ใช่เหรอนานไหมน่ะ
มา ใช่พอไปดูอะเดี๋ยวต้องรอดูตอน recap
อ่
อืม
มันจะแบบเหมือนยังไม่เริ่มร้องก็จะยังหันหลังอยู่
า
อ่าอุ้ย
เต้นหันหลังไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย รู้สึกเก๋มากเลยแต่ต้องรอดู
เฮ้ยอยากเห็นอยากเห็น
อืม
เออเออเออ
เออ ป่ะอยากดูแล้ว
แต่ รอดูตอน practice แล้วว่าจะแบบขนาดไหนอ่ะ
อ่าใช่ มี dance practice แล้ว
อืม
ป่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยครับในช่วง recap
ลี